สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเซฟเกมนะคะ น้องๆขอกันมาเยอะมาก พี่ปอก็เลยจัดด่วนให้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ไปที่เมนู เสร็จแล้วกด Item Edit นะคะ เสร็จแล้วก็กด Item หน้าจอตรงฝั่งนี้มันจะโล่ง แสดงว่าเรายังไม่ได้มีการทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ เซฟเกมเห็นตรงนี้ไหมคะ นี่ มันจะเซฟได้ทั้งหมด ประมาณ 20 เซฟนะคะ อันนี้เห็นไหมเซฟมันจะขึ้นคำว่า 0 โอเค เดี๋ยวพี่ปอจะลองกดนะคะ นี่เห็นไหมมันจะขึ้นมาทั้งหมด 20 เราต้องจำให้ได้ด้วยนะคะว่าเรา เล่นไว้ที่เท่าไหร่ เซฟไว้ที่เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวพี่ปอจะมาสอนโหลดแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เรากดอะไรก็ได้มา1อย่างนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เซฟไปที่อันไหนที่เราคิดว่าเรายังไม่ได้เซฟ อันนี้พี่ปอเซฟไปที่5อ่ะกดไปที่ 5 เลยค่ะ กดเซฟนะคะที่5มันจะขึ้นคำว่าเซฟคอมพิวเตอร์แสดงว่าเซฟเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปพี่ปอก็จะเอาของเก่ามาให้ดูเนาะ เดี๋ยวพี่ปอจะกดไปที่เซฟที่ 20 พี่ปอจำได้ว่าครั้งที่แล้วพี่ปอลองกดมั่วๆไปที่ 20 นะคะ ตอนแรกคิดว่ามันเซฟได้ 20 ชิ้นไม่ใช่จ้ะ โอเค แล้วพี่ปอก็กดโหลดตรงนี้เลยจ้า กดแล้วเห็นไหมของที่เราเซฟไว้มันก็จะมาจ้าอุ้ยคิดถึงมากเลยอ่ะ ไม่คิดเลยว่าจะมา โอ้ยคือแบบ เฮ้ยกว่าจะได้คือโง่มาก่อนเนี่ยจ้ะ <laughs> กว่าจะได้คือโง่มาก่อน โอ้ยเสียดายบ้าน2ชั้นหลังนั้นมากเลยอะที่เป็นร้านอาหารนะไม่ได้กดเซฟคือยังไม่รู้ไง เพิ่งจะมารู้จ้า โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมากด เอารองเท้าบูทของเราตะกี้นะ ขึ้นมาอันที่เราต้องจำให้ได้นึงนะว่าคือที่เท่าไหร่ อันที่5มันเป็นอันที่5เราก็กดโหลดเลยจ้า เห็นไหมกดโหลดมันก็จะมาเห็นไหมเนี่ย นี่แต่อันที่4มันจะหายไปแล้ว อันที่ตะกี้อันที่3หรืออันที่เท่าไหร่อันที่20โอเคเห็นไหม เข้าใจไหมคะที่พี่ปอสอนนะเข้าใจไหม เข้าใจไหมเดี๋ยวพี่ปอจะดูอีกอันนึงอันที่ประมาณที่3พี่ปอเขาเรียกว่าอะไรนะเซฟอะไรไว้เดี๋ยวไปดูนะคะ เดี๋ยวพี่ปอจะลองดูกดโหลด โอ้ยอันนี้ปลาโป่งน้องพลอยอ๋อ ถ้ามีแท็กอะเราจะจำง่ายขึ้นว่าเราเซฟอะไรไว้นะคะเพราะงั้นติดแท็กก็จะดีมากเลย พี่ปอเซฟไอ้นี่ไว้นี่นา เขาเรียกว่าอะไรนะ โรงหนังกลางแปลงโอเคตามไปดูกันเลยจ้าโรงหนังกลางแปลงพี่ปอวาร์ปก่อนนะจ๊ะไปที่แก๊งยากุซ่าสีชมพูอันนี้คือแก๊งยากุซ่าสีชมพูนะคะพี่ปอ save ไว้ที่นี่ เห็นไหมมันก็จะอยู่ตรงนี้นี่ปลาโป่งน้องพลอยเห็นไหม เฮ้ยของทุกอย่างยังอยู่ครบปกติสุขมากเลยโอ้โหตื่นเต้นมากดีใจดีใจที่ save ได้คือน้องๆถามพี่ปอมาเยอะมากพี่ปอก็ยังหาคำตอบไม่ได้เพราะยัง save ไม่เป็นไงแต่ตอนนี้คือ save เป็นแล้วคือแบบเฮ้ยของที่เรา save มันอยู่อ่ะอยู่คือแบบเอ้ยดีใจมากๆเลยข้อควรระวังนะคะทุกคนอย่า save ทับเด็ดขาดนะคะสมมุติเรา save ไปแล้วอันที่1แต่เราก็ไป save ทับอันที่1อีกของที่เรา save อันแรกมันจะหายไปนะตรงนี้ระวังมากๆมืออย่าไปลั่นนะ โอเคค่ะอยากให้พี่ปอทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็ลองเม้นต์มาดูนะจ๊ะทุกคนอุ๊ยตื่นเต้นมากเลยคือแบบตอนนี้ save ได้คือแบบดีมากชีวิตแบบง่ายขึ้นมากเมื่อก่อนนะสร้างไปแล้วว่าเฮ้ยอยู่ดีมือไปกดโดนลบทิ้งหมดเลยคือแบบ ร้องไห้อยากร้องไห้มากเลยคือแบบทำตั้ง 3-4 ชั่วโมงแล้วมันหายอะโอ้อันนี้ก็คือได้แล้วดีใจกับทุกคนด้วยนะคะไปแล้วจ้าเอ้ยเดี๋ยวไปสร้างอะไรต่อดีนะเนี่ย สร้างอะไรดีอะอุ้ยตื่นเต้นไปแล้วจ้า